โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายเว็บ aw แปด นะครับผม โอเคนะครับผมเราจะเล่นเบ็ดที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ไปนะครับผม นี่พันสองมาแล้วครับผม ไปนะครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม สามพันแปด โอ้ถือว่าได้อยู่นะครับผม ยังไงครับผม โอ้โหไม่คิดจะมาเลยเหรอ นี่ สามพันสาม ไปต่อครับผม ยังไงครับผม นี่มาดิ สี่พันเก้า ไปต่อครับผม ตอนนี้เข้าพันแล้ว หมุนไปสักหน่อยก็แล้วกันครับผม เอาละครับผมเริ่มลดมาแล้วครับผม แต่เราก็จะหมุนไปต่อนะครับผม โอเคหมุนออโต้จะหมดแล้วแล้วอีก โอเคเรากดเองมันเลย จะได้ไหวๆนะครับผม สรุป โอ้โห กดเองไปเรื่อยๆเริ่มลดแล้วครับผม แล้วอยู่ห้าพัน ไปครับผมหมุน ออโต้เลยแล้วกัน นี่สองร้อยเข้าฟรีสปินด้วย โอเคเราเอาคูณห้าไปเลยนะ อืมยังไม่มา รอบนี้ยังไง พันสอง พันแปดแล้วรอบสุดท้ายครับผม นี่ยังไงครับผมได้มาที่ ที่ สามพันสอง โอเคครับผมหมุนต่ออีกสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ย มาครับผม พันนะครับผม โอเคเราพอไปเท่านี้นะครับผมกำไรหมื่นนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม